โอ้ ป่าเห็ดเลยตัวนี้ ป๊าด จานเท่าไหร่นี่ จักบาทนี่
50
ฮะ
อันนี้ 50
โอ้ เห็ดนะ เห็ดงามๆ นะ ไปเก็บดอนใดนี่ โอ้
รวม
โอ้ เห็ดดงเห็ดเลยตัวนี้ เห็ดไค เห็ดไคครับ
ค่ะ
เห็ดเรา
ซื้อไปก็เป็นเห็ดเรา
เห็ดเรา
โอ้ แม่ค้าขายเห็ดไคครับนี่ อยู่ไสนี่ฮึ แถวใดนี่แม่
นาสีนวลค่ะ
นาสีนวล นาสีนวล โอ้